อัสสลามุอะลัยกุมครับผมมีความสุขมากๆครับที่ทุกท่านนะครับได้ชมคลิปของกับผมนะครับสำหรับวันนี้กับ Story good good กับกุรามานนะครับก็มีนิทานนะครับนะมาเล่าให้กับเราฟังกันแล้วนะครับนานๆทีมาพบสักทีวันนี้ก็ถือว่าได้โอกาสดีนะครับมาชมบรรยากาศริมคลองที่บ้านต้นนะครับก็เลยนึกนิทานขึ้นมาจะเล่าให้เราฟังนะ สำหรับนิทานนะครับมีอยู่ว่านะครับนะมีอยู่หมู่บ้านหนึ่งนะครับนะเป็นหมู่บ้านที่ว่ามีคนพูดเป็นภาษามาลายูนะครับนะแหลงง่ายว่าแหลงแขกนะครับแหลงแขกต่างหมู่บ้านเลย นะแหลงแขกต่างหมู่บ้านห้ามไม่ใครว่าแหลงไทยเป็นนะแหลงง่ายว่าแหลงไทยนั่นก็คือไปแลดนะบางคนแหลงไทยไม่ได้เลยนะครับแหลงแต่ภาษามาลายูนะแต่ว่าเขาแหลงไทยนั้นรู้ฟังนะครับนะผู้ภาษาเขาแหลงไทยมานั้น รู้ฟังแต่ตอบรับนั้นเป็นภาษามาลายู นะครับก็เลยมีการเลือกตั้งนะทำฟรีก็ได้คนที่จะมาเป็นผู้นำนั้นจะต้องมีข้อแม้ว่าจะต้องนับเลข1ถึง100ได้ <laughs> ใครนับเลข1ถึง100ได้นี้ มาเป็นกำนันเลย นะครับใครนับเลข1ถึง100นั้นนับได้นั้น ได้เป็นกำนัน นะด้วยกับอะไรด้วยกับทางหมู่บ้านไม่มีคนที่พูดไทยได้เลยนะครับมีแต่รู้ฟังนะครับนะมีรู้ฟังอย่างเดียวแต่พูดไทยไม่ได้แต่ว่าด้วยกับทางการไม่รู้จะนะทางเจ้าหน้าที่ทางการนี่ไม่รู้ว่าจะเอาผู้นำมารวมในกิจกรรมการปกครองนี้ไม่รู้จะทำหรือดีเลยก็เลยตัดสินใจประกาศเลยว่าใครจะมาเป็นกำนันนั้นแค่ให้นับ1ถึง100ได้นี่ก็ถือว่าเป็นกำนันได้เลยนะครับทางการนะครับนะได้จัดเวทีนะครับได้จัดเวทีเพื่อต้องการคัด นะใครที่สามารถนับ1ถึง100ได้ได้คัดเลือกได้เป็นกำนันเลยนะใครนับ1ถึง100ได้เป็นกำนันเลยนะครับก็เลยมีเวทีพร้อมหมดนะครับแล้วก็เรียกพี่น้องหมดตั้งตำบลเลยนะตั้งตำบล ก็มานะครับมีคนสมัครอยู่เซคนนะตั้งเซคนนะครับก็ขึ้นเวทีนะขึ้นเวทีมีการลุ้นกันมากๆเลยว่ากี่ได้ใครกันนี่นะกี่ได้ใครกันแน่นะครับนะก็คนที่หนึ่งขึ้นก่อน นะครับปาลองคนที่หนึ่งนะครับนะยืนไม่มาถึงปุ๊บคนหนึ่งจับไม่เลย <laughs> จับไปถึง50นะครับ50 50เอะ52 53 54 55 51 52 53 54เวียนจนว่า50ไม่ถึง60ก็แล้วนะครับคนแรกก็ถือว่าจะเอาไปนะครับนะไม่ได้หลังจากนั้นนะครับคนที่สองแล้วนะครับขึ้นมาถึงอ๋อหน่วยการก็ดีเหมือนกันนะครับนะหน่วยการผ่านอยู่ บอกคนที่สองมาถึงจะไม่แล้วนะตอนนี้นับไปถึงได้ประมาณ60 เหาะสิเหาะสิเอะเหาะสิสองเหาะสิสามเหาะสิสี่เหาะสิห้าเหาะสิเหาะเหาะสิเจ็ดเหาะสิแปดเหาะสิเก้าเจ็ดสิเจ็ดสิเอะเจ็ดสิสองเจ็ดสิสามเจ็ดสิสี่เจ็ดสิห้าเจ็ดสิหกหกสิเจ็ดหกสิแปดหกสิเก้า เวียนโยปันนี้แล้วพี่น้องเวียนปันนี้แล้วจนว่า คนที่สองก็ไม่ได้การนะครับที่ว่าฟาวนะครับนาเวียนที่60 70ไปไม่ถึงนะครับนะแขแรงๆแล้วนะครับขึ้นต่อแล้วนะครับนะคนที่สามนี้มีหน่วยการดีสักนิด <laughs> คนที่สามนี่มีหน่วยการดีสักนิดนะครับพอขึ้นไปก็ช่วยไม่ทันทีเลยนะนับถึงไปถึงหลัก70เลือดนะครับนะเจสิเจสิเอเจสิสองเจสิสามเจสิสี่เจสิห้าเจสิหกเจสิเจ็ดเจสิแปดเจสิเก้าแปดสิแปดสิเอ็ดแปดสิสองแปดสิสามแปดสิสี่แปดสิห้าแปดสิหกแปดสิเจ็ดแปดสิแปดแปดสิเก้าเจ็ดสิเจ็ดสิเอ็ดเจ็ดสิสองเจ็ดสิสามเจ็ดนับพี่น้อง นับเวียนอยู่แล้วนะครับนะและง่ายๆว่านับจนไม่ได้ก้านแล้วนะครับนะนับจนไม่ได้ก้านนะครับก็เลยว่าคนที่สามฟาวแล้วแขกติ้งเส้นชัยแล้วนะครับก็ถือว่าฟาวแล้วนะครับคนที่สามนะครับนี่เล่ง่ายๆว่าท่านผู้ชมตาลังลุนกันเหงื่อแตกจะรู้นะครับนะลุนจนเหงื่อแตกสึกๆเลยนะครับคนที่เซ่ <laughs> คนที่เซ่นี่หน่วยการดีสักนิดนะครับนะหน่วยการดีสักนิดเล่ง่ายว่าเป็นความหวังของหมู่บ้านแหละรอบนี้นำเรือผือก็ต้องได้ให้แน่นอนนะครับก็เลยไงว่าขึ้นไปถึงปุ๊บก็ช่วยไม่ทันทีนะครับนับไปถึงนะครับ80นะครับนะก็ลากเลยนะครับแปะสิแปะสิเอ็ดแปะสิสองแปะสิสามแปะสิสี่แปะสิห้าแปะสิหกแปะสิเจ็ดแปะสิแปดแปะสิเก้าเก้าสิเก้าสิเอ็ดเก้าสิสองเก้าสิสามเก้าสิสี่เก้าสิห้าเก้าสิหกเก้าสิเจ็ด พี่น้องพอถึง97พี่น้องมาชาอัลลอฮ์คนและไงว่าทาลังที่อยู่ตารางใต้เวทีนะครับนะความดีใจว่าจะได้กำนันในหมู่บ้านในตำบลของเราแล้วนะครับ ช่วยพายาเวเลยกังนั่ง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 เชียร์เลยครับว่ากำนันกำนันกำนันนะครับเนาะลุ้นเลยว่าคนนี้ได้แน่นอนได้แน่นอนนะครับก็เลยนับต่อไปนะครับจนเซตนะถึงเท่าไรเลยนี่ ถึง97นะครับนะ97 98 99กังนั่งกังนั่งนะครับนะพอว่า99ทุกคนรอหมอดีใจหมดเลย99 74 พอว่า99ลบไป70ลาพี่น้องก็ คนที่ไปเชียร์นะครับนะทางการทางพี่น้องที่ก็ทอดพายาวีกันสุดๆเลยว่าได้กำนันแน่นอนนะครับพอแลๆไร99 74ลบไป70ทีหนึ่งแล้วนะครับเป็นลมดังยื่นเลยนะครับกลายเป็นว่าหมู่บ้านนั้นนะคือโตกยกเลิกเลยนะครับนะในการเลือกตั้งกำนันในครั้งนี้นะครับนะคงจะไว้ต่อไปนะครับเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าปรือละสอนให้รู้ก็คือเราณปัจจุบันนะครับอย่างน้อยแล้วเราอาจจะมีการศึกษาในเรื่องนะสามัญอาจจะน้อยหรือว่าเรื่องศาสนาก็ไม่ว่ากันแต่สิ่งที่เราจะทำได้นะครับก็คือการที่เราส่งลูกหลานของเรานะครับนะไปเรียนนะครับส่งลูกหลานเราเข้าไปเรียนไม่ว่าจะเป็นศาสนาหรือว่าไม่ว่าจะเป็นสามัญนะและไล่เหลืองนะครับนะก็ตรงนี้เราอย่าติดยึดนะครับในความเป็นเก่าๆของเราแต่ให้เรา คิดใหม่นะครับแบบรุ่นใหม่ว่าอย่างน้อยแล้วโลกของเราจะต้องมีการศึกษาเพื่ออะไรเพื่อกลับมาพัฒนาหมู่บ้านของเราเพื่ออะไรเพื่อเป็นคนดีในสังคมนะครับเพื่อเป็นผู้นำในสังคมนะที่อยู่ในรูปแบบของอิสลามของเราต่อไปนะครับนะอยากจะฝากนะนิทานสั้นนะครับพวกเรานะครับในวันนี้ในครั้งนี้นะครับนะอินชาอัลลอฮ์นะครับนะโอกาสหน้าโอกาสดีๆคงจะพบในนิทานต่อไปแล้วนะครับพี่น้องที่ตามกันแล้วก็อย่าลืมนะครับนะกดไลค์นะครับนะกดแชร์นะครับกด Subscribe และสำคัญที่สุดอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับช่วยกันบอกช่วยกันว่ากันไปนะครับนะอินชาอัลลอฮ์นะครับในคลิปต่อไปคงจะพบกันแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับขอจบด้วยคำว่าอัสสลามุอะลัยกุมครับ